อาตาตาตาโอ้ยอะไรอะอิสมาโย อาจารย์ไหนลูกฮะ อยากคุยเหรอคะผมอ่ะเอามือเข้าปากแล้ว ตาใช้แป๋วเลยอุ้ยอื้อเหรอลูกหึเอาพูพูเหรอคะผม พูพูเหรอคะผมเออ อุ้ย อุ้ยทำไมมองทางนู้นล่ะลูก กลางคืนตาใช้แป๋ว อู้ เออยิ้มแล้วอ่ะ ดิฉันมาอยู่อุ้ย อุ้ย อุ้ย เนี่ยลูกฮะ อะไรอะลูกอุ้ย ตา อยากคุยละสิลูกฮะ อยากคุยละสิ อยากคุยละครับ เออวะ อาตาอาตาตาตา อาตาตาตาอุ้ยดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยเป็นไรเนี่ยฮะมันเป็น หมูเด้งไหมเนี่ย อะหมูเด้งไหมเนี่ย อุ้ยอะหมูเด้งหมูเด้ง อะหมูเด้งหมูเด้งแอะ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 เออ เสียงอ้อแออ้อแอเลย เสียงอ้อแออ้อแอเลย เออเสียงอ้อแออ้อแอเออ